สมาธิควบกับปัญญาทำยังไง ไอ้ที่ว่าสมาธินำปัญญาว่ายากแล้วนะ สมาธิควบปัญญายากกว่าอีก นะ เพราะสมาธิควบปัญญาเนี่ย ต้องเก่ง อัปปนาสมาธิ ต้องเป็นวสีเลยนะ นึกจะเข้าก็เข้าได้นึกจะทรงอยู่ก็ทรงอยู่ได้ นึกจะเจริญปัญญาในฌานก็ทำได้นานในการทรงอยู่ ชำนาญในการเดินปัญญานะชำนาญ ในการออกจากฌาน อย่างเราถ้าจิตมันเข้าฌานนะ ถ้าไม่ชำนาญนะ พอภาวนาไปภาวนาไปหายใจหายใจไปนะจิตรวมปุ๊บลงไปมันจะดีดตัวขึ้นมาเลยนะ อันนี้ไม่ชำนาญเข้าไม่เป็นเข้าไม่ได้ ตอนจะเข้านะจิตกระเด็นออกมาแล้วนะ นี่พอเข้าได้นะมันจะเหมือน กัปตันขับเครื่องบินเก่งๆนั้น landing ดีนะไม่กระดอนนะลงนิ่มๆไม่กระเด้ง ส่วนถ้าเราหัดใหม่ๆนะเป็นกัปตันมือใหม่นะเรือบินกระแทกโครมแล้วก็เด้งขึ้นมาอีกนะ เนี่ยต้องชำนาญในการเข้านะอยากจะเข้าเมื่อไหร่ก็ได้